สวัสดีนักเรียนป .หนึ่ง ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับยังอยู่ใน รายวิชาคณิตศาสตร์ของเรื่องการอ่านแผนภูมิรูปภาพนะครับครั้งที่แล้วเราเรียนอ่านอย่างง่ายนะครับครั้งนี้มันจะมีความยากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเพื่อการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูแผนภูมิกันก่อนครับแผนภูมินี้ครับ คือจำนวนนักเรียนที่ชอบสีต่างๆครับมาดูกันครับมีสีอะไรบ้างสีแดงสีขาวสีฟ้า สีชมพูสีเขียวนะครับ ส่วนรูปคนรูปนี้นะครับคือกำหนดให้นี่รูปคนหนึ่งรูปแทนนักเรียนหนึ่งคนใช่ไหมครับ จำได้ไหมครับ เทคนิคที่ครูบอกไปครั้งที่แล้วให้เราทำไมไว้ก่อนเลยครับนับและเขียนตัวเลขไว้ก่อนเลยอ่า อย่างสีแดงกี่คนครับหนึ่ง สองสีแดงกี่คนครับ สองคนให้เราเขียนไว้ก็ได้การลืมจะได้ไม่ต้องมานับใหม่ใช่ไหมครับสีขาว หนึ่ง สอง อ่าสีฟ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สีชมพูมี หนึ่งสีเขียวหนึ่ง สอง สาม อ่าเมื่อเราได้ตัวเลขแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาไปตอบในคำถามที่เขาถามเราได้เลยนะครับ เห็นไหมครับบอกว่าจากแผนภูมิรูปภาพเติมคำตอบหมายความว่าเราต้องตอบตามแผนภูมิรูปภาพนี้เท่านั้นนะครับ มีนักเรียนชอบสีอ้าวครูเขียนผิด ขออภัยนะฮะ สีอะไรครับสีเขียวนะครับไม่ใช่สีเขียนนะฮะ มีนักเรียนชอบสีเขียวกี่คนครับนี่เมื่อกี้เรานับไปแล้วครับหนึ่ง สอง สามคนแล้วก็มาทำได้เลยครับตอบเลยว่า สามคนนะครับ ข้อสอง มีนักเรียนชอบจุดๆน้อยที่สุด ชอบสีอะไรน้อยที่สุดครับไปดูกัน อ่าสองเห็นไหมครับ ถ้าไม่ดูตัวเลขเราก็ดูก็ได้ว่ามันมีอันไหนจำนวนน้อยสุดครับคือสีชมพูน้อยสุดมีแค่หนึ่งเท่านั้นเราก็ตอบว่าสี ชม พูนั่นเองอ่านี้ง่ายๆเลยนะครับ มีนักเรียนชอบสีแดงน้อยกว่าสีฟ้ากี่คนอ่าเราไปดูครับสีแดงอยู่ไหนอยู่นี่นะครับสีฟ้าอยู่ไหนอยู่นี่ ใช่ไหมครับสีแดงมีสองสีฟ้ามีเท่าไหร่ครับสี่เราก็นับต่อจากสองให้ไปถึงสี่ครับเป็นอะไรครับสองแล้วก็ แล้วก็สามแล้วก็สี่นับได้กี่ครั้งครับนับได้สองครั้งเพราะฉะนั้นคำตอบคือ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ครับน้อยกว่าอยู่ สองคนนั่นเองนะครับ อ่ามาดูข้อที่สี่ครับ มีนักเรียนชอบสีแดงสีขาวและสีฟ้ารวมกันกี่คน อ่ามีอะไรบ้างครับ สี แดงสีขาวและสีฟ้า รวมกันหมายความว่าต้องมาทำไมครับบวกกันก็จะเป็นอะไรครับสีแดงมีสองสีขาวมี สองและสีสีฟ้ามี สี่ใช่ไหมครับแล้วก็มาบวกกันนะครับบวกทีละตัวก็ได้ครับ เราจะจับคู่อย่างนี้ก็ได้อ่ะสองบวกสองเป็นสองเป็นสามแล้วก็สี่ใช่ไหมครับ จากนั้นก็เอาสี่มาบวกกับสี่ ตั้งสี่ไว้ในใจใช่ไหมครับ รับนับต่อไปสี่ครั้งสี่เป็นห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดเพราะฉะนั้นคำตอบคือ แปดนั่นเองนะครับอ่ามีรวมทั้งหมดแปดคน นะครับการบวกสามจำนวนเราเรียนกันไปแล้วนะครับน่าจะง่ายๆ มีนักเรียนดูฟังนี้ดีนะครับข้อที่ห้ามีนักเรียนชอบสีเขียวเท่ากับนักเรียนที่ชอบ สีอะไรรวมกับที่ชอบ อ่าคืออะไรครับ ไปดูแผนภูมิว่า มีสีไหนที่รวมกันแล้วได้เท่ากับสีเขียวอ่ามาดูกัน เราต้องดูก่อนว่าสีเขียวมีกี่เท่าไหร่ครับมีสาม แล้วเราไปดูกันครับว่าสองสี อะไรที่บวกกันได้ สามครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อ่าลองดูครับ แดงบวกกับขาว รวมกันได้เท่าไหร่ครับสองบวกสองเป็นสามเป็นสี่เท่ากับสีเขียวไหมไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นต้องหาอะไรที่บวกให้ได้กับสีเขียวคือสาม แดงบวกกับชมพูได้สามไหมครับสองบวกหนึ่งเป็นสามเพราะฉะนั้น ตอบแดงกับชมพูได้ไหมได้แต่รอบนี้มีสองคำตอบครับขาวบวกชมพูได้สีเขียวไหมครับ ขาวบวกชมพูได้เท่าไหร่ครับสามเท่ากับสีเขียวเพราะฉะนั้นจะตอบ แดงกับชมพูหรือว่าขาวกับชมพูก็ได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นมีนักเรียนที่ชอบสีเขียวเท่ากับนักเรียนที่ชอบสี อ่า แดง รวมกับสีอะไรครับ ชมพูนั่นเองหรือว่าจะเป็น ขาวรวมกับชมพูก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนจะตอบนะครับเพราะได้เหมือนกันนะครับ เอามาดูข้อหกยาวนิดนึงนะครับตั้งใจฟังนะครับ มีนักเรียนที่ชอบสีฟ้า เปลี่ยนไปชอบสีชมพูสองคน จะได้แผนภูมิรูปภาพที่มีนักเรียนชอบสีฟ้ากี่คนและนักเรียนที่ชอบสีชมพูกี่คน มันมีการเปลี่ยนแปลงครับอ่าใช่ไหมครับเขาบอกว่า มีนักเรียนที่ชอบสีฟ้าเปลี่ยนไปสีชมพู สองคนใช่ไหมครับ ถ้า เราก็ใช้วิธีทำไมครับสีฟ้าหายไปสองคนเราก็ทำไมครับตัดทิ้งใช่ไหมครับแล้วเขาเปลี่ยนไปไหนครับไปสีชมพูกี่คนครับ สองคนครูขออนุญาต แทนวงกลมเป็นสีชมพูนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แผนภูมิรูปภาพเราเราจะเหลือสีฟ้ากี่คนครับเราก็นับครับหนึ่ง สอง สีชมพูกี่คนครับหนึ่ง สอง สามอ่าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเหลือแผนภูมิสีฟ้ากี่คนครับ สองคนสีชมพู สามคนนั่นเองนะครับอ่า เรามาดูข้อที่เจ็ดครับ ข้อที่เจ็ดถามว่านักเรียนชอบ มากที่สุดเพราะอะไรอ่านะครับเราก็ไปดูแผนภูมินะครับเราต้องไปดูแผนภูมิเดิมนะอันนี้ตอบข้อเมื่อกี้อ่ะลบออกไปก่อน เราก็ไปดูว่า นักเรียนชอบมากที่สุดคืออะไรครับสีอะไรเอ่ยสี ฟ้าใช่ไหมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในแผนภูมิมีจำนวนคนมากที่สุดนั่นเองเราก็เอาไปตอบได้เลยนะครับ ว่านักเรียนชอบสี ฟ้ามากที่สุดนะครับ เพราะอะไรครับเพราะ เพราะว่า ใน แผนภูมิ รูปภาพ มี จำนวน มาก ที่สุดนั่นเองนะครับอ่า เห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับแค่เรา ดูแผนภูมิใช่ไหมครับเรานับจำนวนแผนภูมิถูกเราก็สามารถตอบโจทย์ได้ ถูกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการอ่านโจทย์ได้ ให้เข้าใจเราต้องทำไมครับ อ่านได้อ่านออกเขียนได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องใจเรียนตั้งใจเรียนวิชาภาษาไทยด้วยนะครับถึงจะทำโจทย์คณิตได้มันจะช่วยกันอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมีงานนะครับ หน้าหนึ่งร้อยหกสิบสอง ร้อยหกสิบสามแล้วก็ร้อยหกสิบ สี่นะครับเดี๋ยวครูจะส่งไปให้ใน ทางไลน์กลุ่มนะครับทำเสร็จก็ส่งครูประจำวิชาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้จบแล้วครับการอ่านแผนภูมิรูปภาพนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ